ทิว ใจเย็นพี่นัททิวครับมาก่อนนะฮะผมล่ำลาก่อนนะฮะนิดนึงคนนี้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ แฟนคลับนะครับทั้งพี่นัททิวทั้งของผมด้วยอ่ะครับผมพี่นัททิว
พร้อม
เอ้ย พร้อมแล้วใช่ไหมพี่
มาก
โอเค ใครอยากฟังพี่นัททิวร้องเพลงยังครับ มีป้ายไฟชูมือสูงนะป้ายไฟสูงนะฮะไปฟังเพลงเพราะๆกับพี่นัททิวกันครับผมขอเสียงพี่นัททิวด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เพลงนี้เกิดกันทันก็ต้องร้องกันได้ รู้ไหมนะครับผม อย่างน้อยท่อนฮุกแหละนะ ต้องร้องได้ ร้องได้อยู่แล้ว ช่วยกันทำมาหากินนิดหนึ่ง แอบมองสายตา โอ้โห ตกใจ เกิดทันทุกคนจริงๆ สุดยอด สบตาของเธอกับฉันหน่อย อย่างน้อยพอมีหวังได้ไหม ช่วยมองตอบฉันอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจ จากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ ว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิมว่า รู้ไหม รู้ไหม บอกว่า เธอกลัวก็ ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ กรีดให้ตัวเองหน่อยแล้ว แอบคิดเข้าข้างตัวเองหน่อย อย่างน้อยเธอคงมีใจให้ฉัน และทุกทีที่พบกัน เพียงเธอยังทำให้หวั่นไหวจากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ ว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม พร้อมกันให้ลั่นไปเลยว่ายังไง สุดยอด รู้ไหมใจแอบเหงาคิดถึงเธอ รู้ บอกว่าอะไรครับ เธอกลัว ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ
เดี๋ยวรอน้อง
รู้ไหม ใน วันนี้
รอน้องก่อน ไม่เป็นไรไม่ไปช้า
รู้ไหม รู้ไหมอยากบอก เธอกลัวเกินทนไม่ไหว ได้แต่ห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ โอ้ ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ รู้ไหม เธอ ขอบคุณครับผม ไหนบอกว่าเกิดไม่ทันไง ร้องกันได้หมดเลยนะครับผม คือคุณพ่อคุณแม่สอนมานะครับผมว่าให้ร้องแบบนี้ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมนัททิวนะครับวันนี้ดีใจจริงๆได้มาร้องเพลงที่นี่ทุกคนฟังนะครับวันนี้มีอีก2เพลงมาร้องให้ทุกคนฟังนะครับผมอีกเพลงนึงเนี่ยเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของผมเองนะครับชื่อเพลงว่าขอโทษในใจก็วันนี้ถ้าเกิดเป็นครั้งแรกสำหรับใครบางคนก็หวังว่าจะชอบเพลงเพลงนี้ร้องไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับผมฟังก็ได้หรือว่าอยากจะให้รู้สึกว่าเหมือนร้องเป็นก็ขยับปากมั่วๆไปก่อนครับผมขอโทษในใจครับไปฟังกันเลยครับ ปรบมือหน่อยได้ไหมครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ อาจเป็นวันที่มีฝนพรำอาจเป็นดาวที่มองอยู่ทุกวัน หรือช่วงที่อยู่ เงียบๆคนเดียวบางครั้งที่เหลียวมองหลัง ยังจำวันของเราได้ดี มันยังคงชัดในใจฉัน จำน้ำเสียงเดิมๆได้ดีทุกคำและมันไม่มีวันหาย วันที่เธอรักฉันแต่ใจของฉันก็ลางเลือน ไม่เคยแค่สักครั้งปล่อยเธอลำพัง ปล่อยเธอเดียวดายกว่าจะรู้ว่าเเธอสำคัญเพียงใด ก็เกินอภัยที่เธอจะรอ ทำได้เพียงแต่ขอโทษเธอในใจ เท่านั้นกว่าจะรู้ว่าฉันรักเธอมากมายก็สายเกินจะรั้ง วันนี้สมควรลำพัง ฉันใช้โอกาสเหล่านั้นลืมไป โอ้ โอ้ ยิ่งได้ฟังเพลงที่คุ้นเคย ที่เราเคยร่วมฟังมันด้วยกัน มันทุกอย่างได้ย้อนเวลาได้พบกับเธออีกครั้ง อยากบอกเธอว่าฉันเสียใจ อยากกอดเธอให้แน่นกว่าวันนั้นอยู่ทุกๆนาทีให้ความสำคัญต่อเธอให้ดีกว่านี้ วันที่เธอรักฉันแต่ใจของฉันก็ละเลย ไม่เคยแค่สักครั้งปล่อยเธอลำพัง ปล่อยเธอเดียวดายกว่าจะรู้ว่าเธอสำคัญเพียงใดก็เกินอภัยที่เธอจะรอ ทำได้เพียงแต่ขอโทษเธอในใจ เท่านั้นกว่าจะรู้ว่าฉันรักเธอมากมายก็สายเกินจะรั้ง วันนี้สมควรลำพัง ฉันใช้โอกาสเหล่านั้นปลืมไป ย้ำกันอีกสักรอบเพลงนี้ชื่อว่าขอโทษในใจนะครับผมขอโทษในใจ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 นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ต้องจำชื่อเพลงได้แหละ ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงเพลงนี้นะครับเดี๋ยวรอบสุดท้ายครับผม กว่าจะรู้ว่าเธอสำคัญเพียงใดก็เกินอภัยที่เธอจะรอ ทำได้เพียงแต่ขอโทษเธอในใจ เท่านั้นกว่าจะรู้ว่าฉันรักเธอมากมายก็สายเกินจะรั้ง วันนี้สมควรลำพัง Oh no no ฉันใช้โอกาสลงน้ำเปลืองไป ขอบคุณครับผมต่อไปเพลงสุดท้ายแล้วมาสนุกสนุกกันบ้างดีกว่านะครับผมก็เพลงนี้เนี่ยหวังว่าทุกคนจะแบบสนุกกับผมโยกตัวโบกไม้โบกมือตามกันไปได้ฟังกันเลยครับ เพลงสุดท้าย เพลงปิดเวทีของนัททิวทุกงาน นะครับผม เพลงนี้ต้องร้องกันได้แน่นอนอยู่บำรุงนะครับผมเครดิตพี่ว่านธนกฤษครับ เพลงสุดท้ายแล้วขอฟังเสียงกรี๊ดดังๆทีดังๆจะปล่อยเธอให้สบายจะปล่อยเธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉันให้เธอหลับฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลายถ้าหากเธอร้อนก็บอกฉันเธอเบื่อว่าหนาวก็บอกกันผ้าห่มจะหนาก็อย่าจะแพ้ไม่เป็นไร มีเธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้ว่ามีคนหนึ่งไม่ไปไหน ว่าฉันจะไม่ไปไหนว่าไงให้ฉันได้ดูแลเธอ นอนหลับ นอนตาฉันไม่ประคับ ให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอล้มพับหลับเพลินไปกับฉันอะถอดชุดเพื่อรุงเพื่อรางนั้นไหมเรื่องเกียรติ นวดไหล ไม่เจ็บ หายเหนื่อย ที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี อ่ะ จัดยาให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้เธอจำได้ไหมว่าเธอเคยทำเมื่อวันวานในวันที่เธอไม่มีใครข้างหลังว่ายังไงครับผม อ๋อน่ารักมากอ่ะ เอาความอ่อนล้าไว้กับฉันปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ อ่ะเมื่อเธอได้ฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แข็งด้วยแรงนั้นตื่นมาจะรู้ว่ามีบางคนกอดเธอไว้ว่ายังไงเอ้าฉันจะกอดเธอไว้ว่าให้ฉันได้ดูแล นอนหลับ นอนตา ฉันอยากให้พักสักผ่อนว่าไงตรงนี้ ให้เธอล้มพับหลับเพลินไปกับฉันอ่ะถอดชุดเพื่อรุงเพื่อราง ยังเกียรติ นวดไหล ไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี ให้ฉันดูแลเธอรอบสุดท้ายขอดูมือสูงๆหน่อยเร็ว ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับใครมาอยู่ที่นี่ ขอให้ enjoy ไปกับผมนะครับผม น่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักมากตอนนี้น้ำหนักลดกันไปคนละกิโลแล้วนะครับผม จากการโบกมือเท่านั้นเอง น่ารักมากเดี๋ยวรอบสุดท้ายช่วยกันร้องดังๆได้ไหมครับ ร้องไม่ได้ไม่เป็นไรตอนนี้ขอฟังเสียงกรี๊ดรอบสุดท้ายหน่อยแล้ว น่ารักมากหนึ่ง นอนหลับ นอนตัก ฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลมพักหลับเพลินไปกับฉันอะถอดชุดเพื่อรุงเพื่อรังว่าไง เรื่องเกียร์ นวดไหล ไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดีหนึ่งสองสามกรี๊ดส่งท้ายหน่อยแล้ว ขอบคุณครับ
ขอเสียงแฟนคลับหน่อยแล้
กรี๊ดดังๆเลยโอ้ยตัวเธอผู้ชายหล่อๆได้ยืนใกล้ๆแล้วมันอารมณ์ดีจังเลยอ่ะ
ว แล้ว ถ้ามีผู้ชายหล่อๆสองคนมายืนข้างๆเราสองคนเลยอะค่ะ
ก็ฟินมากเลยถ้าอย่างนั้นตอนนี้ปรบมือต้อนรับน้องเต๋า
เย้
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
โอ
ครับผมก่อนอื่นขอพูดอะไรอย่างหนึ่ง
้ย อย่างหนึ่ง
อ่ะได้ค่ะ
มาทำงานยืนข้างเต๋าใครที่ถ่ายรูปที่ได้ทั้งรูปผมและเต๋าไปนะครับอย่าเอาไปลงแอปบอกอายุผมขออย่างเดียวผมไม่อยากมีวงเปรียบเทียบอย่างชัดเจนนะครับผม
จ้ะ
ค่ะแต่อย่างนั้นขออีกนิดนึงละกันสำหรับแฟนคลับที่ถ่ายรูป
แล้วจะโพสต์
ทั้งน้องเต๋าแล้วก็น้องนัททิว
ครับ
ค่ะ
ครับ
เวลาโพสแล้วติด #ABC Point ด้วย
อันนี้ได้อย่าเอาไปลงแอปอายุครับผม
นะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปคลิกไลน์ที่แฟนเพจของเรานะ ABC Point นะคะแล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กอย่างที่ว่าคุณมีสิทธิ์ลุ้นรับโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องนึงนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้เมื่อกี้ผู้จัดการเราสองคนสมัครเลยนะครับ
สมัครแล้ว
นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ สั้นๆเลยก็คือว่าอยากให้น้องทั้งสองคนเชิญทุกท่านหน่อยค่ะมาสมัครสมาชิกกับเราเพราะหลังจากนี้ไปเราจะจับรางวัลโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy S6 Edge มูลค่า
S6
27,900 บาทแล้ว
เหลือกี่นาทีครับผม
เชิญเลย น้องพูดจบพี่จับ
โอเคครับผม เห็นป้ายชูขึ้นมาบอก5นาทีนะ5
จบครับ
ค่ะ
นาทีสุดท้ายนะครับผมก็ รีบไปลงทะเบียนเลยนะฮะตรงนี้นะครับผู้จัดการ
ตรงนู้นก็ได้
ผม2คน
อ๋อ
ลงแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็เนี่ยตอนนี้มีคนมาลงเยอะนะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวทีมงาน
ค่ะ
ครับ
จะเตรียมกล่องให้แล้วนะคะ
ค่ะตอนนี้ทีมงานเตรียมกล่องนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้รอสมัครอยู่นะคะยังไงรบกวนเจ้าหน้าที่ให้ กรอกคูปองก่อนเพื่อที่
ครับ
ค่ะ
จะทำการจับเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกรอกข้อมูลการสมัครอีกทีหนึ่ง
จ้า
อ๋อ
ได้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เตรียมกล่องเลยนะคะถ้าเกิดว่ากล่องพร้อมเมื่อไหร่แล้วแจ้งเราด้วย
ค่ะ
5 นาทีปุ๊บจับเลย
นะคะกล่องพร้อมใช่ค่ะระหว่างรอกล่องตอนนี้ถามน้องดีกว่าทั้งสองคนปกติแล้วช้อปปิ้งออนไลน์บ้างไหม
ใช่แล้ว
บ้างเหมือนกันนะครับบ้างบ้างบ้างเหมือนกันนะครับผมก็สมัยนี้เนี่ยต้องบอกว่าการช้อปปิ้งออนไลน์เป็นอะไรที่คนนิยมกันมากเลยนะครับผมมันมีช่อง
อือหือ ค่ะ
ค่ะ
ทางเยอะเมื่อก่อนมีเว็บไซต์อย่างเดียวเดี๋ยวนี้เว็บไซต์ Line IG ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วมันสำคัญมากจริงๆแล้วตัวผมเองก็มีใช้บริการเกี่ยวกับการช้อปปิ้งทางออนไลน์อยู่บ้างเหมือนกัน
ค่ะ อยู่บ้างเหมือนกันและ
แล้วถ้าหากว่าการช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยไม่ใช่แค่การซื้อสินค้า แต่ว่าสามารถซื้อบริการได้ด้วยนะคะอย่างเช่นอยากจะไปเที่ยวโรงแรมหรูๆก็มีเป็นแพ็กเกจโรงแรมให้แล้วก็มีการ
เช่น ค่ะ
มีบริการ entertainment
อย่างเช่นคนที่ชอบดูคอนเสิร์ตเดี๋ยวใกล้ๆนี้กันยาเราจะมีการเปิดตัวคอนเสิร์ตเกาหลีที่รับประกันว่าว้าวฝุดๆ
ว้าว
ว้าวฝุดๆแต่ปกตินี่เราใช้บัตรเครดิตอย่างเดียวถูกปะตอนนี้
ใช้เงินสดบ้างล่ะ
แต่ตอนนี้สามารถเอา point ในบัตรเครดิตไงเอามาแลกไปเลยก็ได้ หรือว่าจะมาเป็นส่วนลดก็ได้พร้อมใช่ไหมคะ
พร้อมค่ะนะคะตอนนี้กล่องคูปองของเราพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณกันตพรทองมั่นกรรมการผู้จัดการบริษัท Asset Price จำกัดมหาชนหรือว่า ABC Point ให้เกียรติขึ้นจับรางวัลขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยค่ะ
ต้อนรับด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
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 เดี๋ยวเชิญกล่องเลยค่ะเดี๋ยวขอ
ทีนี้กล่องมาเราต้องแจ้งแบบนี้นะคะว่านี่คือท่านที่มาสมัครสมาชิกกับ ABC Point ของเราโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายและไปช้อปปิ้งกันได้ในเว็บไซต์ออนไลน์ของเรานะคะ
ใช่
ใครที่สมัครแล้วก็ลุ้นกันตรงนี้ต้องอยู่ภายในงานเท่านั้นนะสำหรับวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และประกาศชื่อขึ้นมาแล้วเป็นท่านใดนับ1 ถึง 3ให้รีบแสดงตัวถ้าไม่อยู่ถือว่าสละสิทธิ์ผู้โชคดีถ้าอยู่ในงานขึ้นมารับบนเวทีได้เลยแต่ว่ามีเงื่อนไขคือต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
5% ของมูลค่าของสินค้าก็คือ 27,900 คูณ 5% ไป
5% นะคะเอาละค่ะใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะคนนิดนึงค่ะคนเลยค่ะเอาละค่ะ
คนนี้หนึ่งค่ะ คุณกันตพรคนนี้หนึ่งค่ะคนขึ้นมาแล
ได้มาแล้้วมาดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีของเรานะคะเป็นผู้ชาย
ว ไหนใครเป็นผู้ชายมั้งคะแล้วสมัครสมาชิกแล้ว
ผู้ชาย สองท่านนี้ดูให้ผู้จัดการเราเปล่าอ่ะ
ดูให้ผู้จัดการครับว่าใช่หรือเปล่า
ผู้จัดการเราเปล่าอ่ะ
ใช่ไหมคะ
ดูรหัสสมาชิกกันค่ะ00013659 แสดงความยินดีกับคุณวิทยาเอกวรวัฒน์
โอ
ขอ้แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ชัย ว้า
มาเลยค่ะ
เขามายืนเล็งไว้ตั้ง
ว
ขอหลักฐาน
นานแล้วนะ
เฮ้
ด้วยนะคะบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็บัตรสมาชิกค่ะ
ย ดูบัตรสมาชิกค่ะดูบัตรสมาชิกได้13659ใช่ไม่ใช่13659
ใช่นะคะ
ถูกต้องขอปรบมือให้ด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ มา
โอ้โห
โอ้โห
แฟนคลับ
กองเชียร์
แฟนคลับ
กองเชียร์เยอะมาก
แฟนคลับเดี๋ยวถ่ายภาพเลย เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับท่านที่อยากจะโชคดีแบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เข้าไปใน Facebook ของเรานะคะ
Facebook ยังเหลืออีกหนึ่งเครื่องให้ลุ้นใน Facebook นะคะสามารถไปกดไลค์แล้วก็ติดแฮชแท็กเพื่อนอีก
ค่ะ
6 คนใน Facebook ค่ะ
แล้วก็คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลแบบนี้ Samsung Galaxy S6 Edge นะคะ สีทองมูลค่า 27,900 บาทจาก ABC Point
เย้
นี่
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณคุณกันตพรทองมั่นกรรมการผู้จัดการบริษัทแอสเซทไฟจำกัดมหาชนหรือว่า
ขอบพระคุณค่ะ
ABC Point ของเราด้วยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะเอาช่วงท้ายให้น้องสองคนฝากผลงานนิดนึง
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ1 นาทีสุดท้ายค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้นะครับละครกำลัง on air อยู่นะครับสุดแค้นแสนรักนะครับทางช่อง 3 นะครับ ก็คืนนี้นะฮะ on air 1 ชั่วโมงนะครับผมก็ตอนนั้นมีบอลนะฮะก็ฝากผู้กองปาวริศด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็เป็นลูกของพี่บอยกับหญิงรัฐานะครับผมตอนนี้
ค่ะ
อ๋อ
เป็นวัยโตแล้ว
ค่ะ
ภาคสุดท้ายและภาคจบแล้วครับผมก็เป็นหลานของยายแย้มนะฮะครับ
ภาคสุดแค้นแสนรัก ค่ะ
ค่ะ
ผมก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็มีคอนเสิร์ต AF Reunion ครับวันที่ 6 มิถุนายนนี้นะครับที่ Impact Arena Muang Thong Thani ครับผม
ค่ะมาให้กำลังใจน้องด้ว
ค่ะ ค่ะแล้วส่วน
ครับ
ย
น้อง Natthew ค่ะ
ครับสำหรับผมนะครับละครไม่มีนะครับผมตอนนี้มีเพลงครับผมเพลงขอโทษในใจนะครับเป็นซิงเกิลเพลงใหม่ล่าสุดนะครับของผมเองนะครับผมแล้วก็ในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับผมจะมีละครเวทีนะครับชื่อเรื่องว่ารอยดุริยางค์ The Musical นะครับเล่นที่ศูนย์วัฒนธรรมหอประชุมใหญ่นะครับผมก็หวังว่าทุกคนถ้ามีเวลาอยากให้ไปดูกันนะครับผมคิดว่าจะเป็นอีกละครเวทีที่สร้างความประทับใจให้กับคนไทยอย่างแน่นอนนะครับยังไงฝากไว้ด้วยละกันครับผม
ค่ะยัง
ได้ค่ะน่ารักมากๆสำหรับทั้งคู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะยังไงวันนี้เราขอบคุณนะคะทั้งสองหนุ่มมากที่มาสร้างสีสันให้กับเราค่ะเพราะฉะนั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องเต๋าและน้อง Natthew ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบ่คุณค่ะ และที่สำคัญค่ะหลังจากนี้ไปทุกท่านที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้อย่าลืมนะคะ คุณยังมีสิทธิ์ลุ้น